โอ้ นะฮะว่านะ วันก่อนยังโทรอู้กันอยู่เลย
แม่น
วันนี้ไปแล้ว
ก็แน่ว่าอายุแค่ตั้งอิงยังมาไปโวยบ่ะ
โอ้ไปเว้ยแต่ว่า ปังกระด้างไปเห็นแล้วเฮ้ย
ก็แน่ว่าเนี่ยได้ดี
แล้วแต่เวรแต่กรรมอะไอ้อย่างที่เคยล่วงเลยเนอะลุงโทนี่ก็ขอให้อภัยด้วยกันเนาะ ไอ้อย่างที่เคยล่วงเลยไปแบบเป็นอย่างตาย จัดหน้าเกิดมา ก็ขอให้เป็นคนที่ ปากอย่างอี้แหมเนาะมือด่า ไปแล้วสาธุแล้วแต่เวรแต่กรรมลุงโทนี่ไปเอาของกินของตาตั้งหน้าบุตรเนาะ
แม่น
ไปเข้าไปทางในไปร่วมงานทางในดีกว่าไป ไป ไปน้อง ไป เข้าไปทางในเลย เข้าไปทางในไปร่วมงานทางในไปร่วมงานทางในไป
มาหน้าสักหน่อยป่ะ
เปล่า
ไปร่วมงานอะไร
งานศพลุงอะสิ
ศพลุงอะไรกูยังไม่ตาย
อ้าวแล้วใครมาก็เห็นอยู่นั่น
ก็ป้ายนั่นน่ะ
26 ธันวา
มันไอ้แจ็คมันทำคอนเทนต์กูยังไม่ตาย
ยังอยู่เหรอนี่แฝดหรือเปล่าตัวจริงตายไปตัวจริงตายแล้วไม่ใช่เหรอนี่แฝดหรือเปล่าลุง
มีตัวเดียวมีคนเดียว
งอกจริงไหมเนี่ย ยอมหรือเปล่า
งอกจริงงอกจริง ฮะ
จริงงอกจริงหรือเปล่า
นั่นแหละ
นี่ทำทรงผมมาใหม่ด้วย
กูยังไม่ตายอีก
ยังไม่ตาย
แทนที่จะตายไปแล้ว
ยัง
กูจะอยู่ทำไมนะ
รอจัดงานศพให้ลุงชัยก่อน
นั่น
เดี๋ยวมันไม่สมเกียรติ
เหรอ
ต้องรอจัดงานศพให้ลุงชัยค่อยตายทีหลังลุงชัย
อ้าว
จัดงานศพมึงก่อนดิ
เอ้ย นั่นแหละนั่นแหละเอาอย่างนี้ดีกว่าตกลงกันเลยใครจะตายก่อนตายหลังเอางี้ดีกว่า
เอาอย่างนี้ อยากได้อะไรบ้างตอนนี้อยากได้อะไร อยากได้อะไรชีวิตตอนนี้เหลืออะไรที่ยังไม่ได้
ชีวิตตอนนี้
เหลือเมีย
เมียก็ไม่มี
เมียไม่มี
อ่ะเดี๋ยวหาเมียให้แล้วรีบตายเดี๋ยวจะจัดงานศพให้เอง เดี๋ยวจะจัดให้แบบสมเกียรติเลย
จะตายแบบ คาอกเมียเหรอ
เอาแบบตายคาอกตายให้มันสมราคา
คงไม่ตายมั้ง
ทำไม
ไม่ตายหรอก
ขี้โม้ชิบหายเลย
โอ้ยแสดงว่ายังอยู่ยังอยู่ยังไม่ตาย ยังอยู่คู่กับเมืองเพชรบูรณ์
แล้วอะไรคือมาตายมัน
ใครจะไปรู้
นี่ข่าว
ไปถึงเชียงใหม่เลยเนี่ย ข่าวดังไปถึงเชียงใหม่บอก ลุงโทนี่
จัดวันเกิดจัดงานวันเกิดวันนี้วันเกิด
วันนี้วันเกิด
วันนี้วันเกิดไม่ใช่วันตาย
อ๋อ
โอ้ทั้งลูกพี่ลูกน้องเนาะ
แปลว่าวันเกิด
วันเกิดเหรอ
แช่งให้กูตาย
วันเกิดอายุ46
47
47 แล้วเรียกลุงเนี่ยนะแล้วมึงเท่าไหร่
52
อันนี้วันเกิด 47
47
ลุงโทนี่
ไปเรียกลุงได้ทำไม อ่อนกว่ากูตั้งเยอะ
นั่นแหละ
เออ
ไป งั้นก็ร่วมไปเข้าไปฉลองเลยดีกว่า
ไป เข้าไปข้างใน
ไม่ต้องไปซึมเศร้าแล้ว ทีนี้ก็เต้นไปเลยดีกว่า
เต้นอย่างเดียว เดี๋ยววันนี้จัดโคโยตี้ให้นะ
ได้เลย
เอาโคโยตี้กี่คนบอกมา
มีเยอะเท่าไหร่ เอามาให้หมด
ไหวหรือเปล่า
ไหว
เดี๋ยวติดตามต่อไปนะ คืนนี้โคโยตี้จะรุมเร้าลุงชัย เอาให้ตายคาอก
อะจืบ แน่นอน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิด
โอเคครับ พอแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับนะฮะ ก็มาอวยพรก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเหมือนกันนะ ปีใหม่ผ่าน ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่ผ่านมา ขอให้คลิปคนดูเยอะๆ FC เพิ่มขึ้นนะ ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกคน ปีหน้าฟ้าใหม่ สวัสดีปีใหม่ รวยๆ ทุกคนครับ ไอ้หน้า โอเคครับ